สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข่าวดีเรื่องใดจะเกิดขึ้นกับท่าน เรื่องใจฟูมีเข้ามาแน่นอนค่ะ แต่ว่าเรื่องใจฟูที่จะเกิดขึ้นกับท่านจะเกี่ยวพันกับเรื่องอะไร มารับฟังกันได้เลยนะคะ อันดับแรกในเรื่องของการงานค่ะ ชาวพฤษภท่านมีดวงจะได้รับข่าวดีนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่พยายามแก้ไขปัญหาบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นปัญหาด้านการงาน การเงินหรือไม่ก็เรื่องส่วนตัว ท่านจะแก้ไขสำเร็จนะคะ กำลังลุ้นอะไรก็ตาม สิ่งนั้นจะเข้ามา และสำหรับบางท่านถือว่าเป็นสิ่งดีๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ ท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนที่เก่งฝีมือดี เป็นคนที่แก้ไขกับปัญหาได้เก่งมาก ถ้าท่านทำงานประจำ หรือไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะคะ สัปดาห์นี้โดดเด่นมาก งานของท่านนั้นจะได้รับคำ คือท่านจะได้รับคำชื่นชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ และคนจะพูดถึงท่าน คนจะยกย่องท่าน ถ้ารับงานอิสระฟรีแลนซ์หรือทำงานประจำ แต่ว่ารับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ สัปดาห์นี้จะมีคนเข้ามาจ้างงานท่านเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านจะสัมผัสได้เลยก็คือว่าท่านค่อนข้างที่จะ คือถ้าท่านอยู่คนเดียว ท่านมักจะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาแล้ว อาจจะนึกถึงงานเก่า บางท่านก็กำลังตัดสินใจว่าจะนำโปรเจกต์เก่ากลับมาทำดีไหม หรือว่าอาจจะเสียดายบางสิ่งบางอย่าง หรือไม่ก็สิ่งที่ท่านนึกถึงท่านก็ไม่ได้เศร้านะคะ ก็แค่ว่าความทรงจำดีๆที่ท่านเคยผ่านมา ท่านจะระลึกนึกถึงอีกครั้งในรอบสัปดาห์นี้นั่นเองค่ะ หรือบางท่านก็อาจจะได้พบเจอคนเก่าๆ พูดคุยกับคนเก่าๆ ที่ไม่ได้พบเจอกันมานานก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม หรือทำอาชีพอะไรก็ตาม ถ้าเกี่ยวกับคนหมู่มากหรือจะต้องพูดคุยกับใครก็ตาม ท่านจะต้องไม่ใจร้อนวู่วาม เพราะท่านจะสังเกตได้เลยว่า เอ๊ะ สัปดาห์นี้ท่านมีความรู้สึกว่าอารมณ์ร้อนและปากไวมาก นึกจะพูดก็พูด พูดคิดปุ๊บทำปั๊บ ทำเร็ว และไม่ค่อยจะ คิดก่อนพูดคือพูดออกไปแล้วบางท่านพูดออกไปแล้วมาคิดทีหลังก็มีฉะนั้นท่านเพื่อป้องกัน ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่า สัปดาห์นี้ท่านมีโอกาสสูงมาก ที่ท่านจะทะเลาะกับคนรอบข้างไม่ว่าจะกับคนที่บ้านหรือแม้แต่กับเพื่อนร่วมงานคนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่าน ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ระวังจะ มีเรื่องบาดหมางใจกับลูกค้านะคะคือ ลูกค้าอาจจะพูดจาดูไม่ดีท่านคือ มันจะมีคนพูดจาไม่น่ารักใส่ท่าน ให้ท่านระมัดระวังให้มากๆนะคะหรือถ้าท่านรักและหวังดีกับใครก็ตามจะสั่งสอนตักเตือนใครสักคนหนึ่งถ้าหงุดหงิดโมโหก็อย่าเพิ่งพูดเพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะทำงานดีขึ้นผลงานก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่ท่านพึงพอใจผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ไว้วางใจท่าน นะคะแต่สิ่งที่ท่านจะต้องระวังคืออารมณ์และคำพูด ระวังให้ดีๆแม้แต่ท่านใดที่ขับรถไปนั่นมานี่และท่านขับรถเองเวลาที่อยู่บนท้องถนนต้องระวังให้มากๆระวังจะทะเลาะกับคนอื่นบนท้องถนนถ้ามีใครมาตัดหน้าก็นิ่งไว้ซะหายใจเข้าลึกๆนะคะพุทโธพุทโธเข้าไว้ การงานของท่านค่อนข้างที่จะดีนะคะแต่ระมัดระวังอารมณ์และคำพูดเท่านั้นเอง ระวัง คำพูดจะทำร้ายจิตใจคนฟังนะคะมาที่การเงินของชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภกันบ้างชาวลัคนาราศีพฤษภสัปดาห์นี้นะคะท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินท่านมีดวงได้เงินมีดวง ได้เงินพิเศษมีดวงได้เงิน ที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้นะคะหากที่ผ่านมาการเงินของท่านสัปดาห์ที่แล้วเอ๊ะรายจ่ายทำไมเยอะจังและหาเท่าไหร่ก็ไม่พอจ่ายอ่ะสัปดาห์นี้ท่านจะใช้จ่ายได้คล่องมือมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่กำลังมีนัดที่จะชำระเงินกับกับใครก็ตามใจ สมมุติว่าท่านมีภาระหนี้สินและนัดที่จะต้องจ่ายในสัปดาห์นี้ท่านจะจัดการกับภาระหนี้สินต่างๆได้นะคะและท่านจะเป็นคนโดดเด่นตรงที่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ท่านนั้น กำลังเงินกำลังจะ ร่อยหลอนะคะคือเอ๊ะตัวเลขในบัญชีชักจะลดลงละท่านนั้นจะมีใช้จ่ายถึง ปลายปลายสัปดาห์หรือไม่เป็นอันว่าสัปดาห์นี้มีเงินใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้นนะคะภาระค่าใช้จ่ายของท่านยังคงเป็นรายจ่ายปกติแต่ก็ระมัดระวังจะมีปัญหากับคนรอบข้างเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเช่นถ้ามีใครก็ตามเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านถ้าเป็นไปได้อยากให้ท่านหลีกเลี่ยงการช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะถ้าท่านจะช่วยเหลือเรื่องการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำได้แต่อยากให้ท่านหลีกเลี่ยง การช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ และอย่าไว้ใจคนมากนะคะในรอบสัปดาห์นี้ ถ้าท่านนั้นนะคะ จะซื้อสินค้า หรือแม้แต่เดินทางไปนั่นมานี่กับคนอื่นอ่าบางคนนะคะ เขาอาจจะบอกว่าออกให้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืน เอาเข้าจริงๆเขาไม่คืน ท่านใดที่จะสั่งซื้อสินค้าผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ก็ต้องดูให้ดีๆระวังเจอพ่อค้าแม่ค้าเจ้าเล่ห์นะคะโอนเงินแล้วส่งสินค้าไม่ตรงปกหรือว่าโอนเงินแล้วไม่ได้สินค้าให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้มากๆแต่ว่าข้อดีนะคะโดยภาพรวมแล้วนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภในรอบสัปดาห์นี้นะคะรายจ่ายของท่านมีใช้จ่ายอย่างแน่นอนและจะเป็นรายจ่ายปกติยังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะต้องจ่ายในจำนวนเยอะๆแต่สิ่งที่ท่านจะต้องระวังก็คือว่าในสิ่งที่เตือนและระวังนะคะ ระวังจะมีปากเสียงกับคนรอบข้างเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเช่นเดียวกันถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหมก็มีโอกาสได้มานะคะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดอยากให้ท่านนั้นเน้นที่การขอความช่วยเหลือจากคนอื่นถ้าจำเป็นจริงๆนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะ อยากจะขอกู้ขอยืมเงินจากคนใกล้ชิดคนที่ท่านรักและเคารพหรือว่าอยากจะยื่นเอกสารขอกู้ขอยืมเงินจากสถาบันการเงินก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้บางท่านจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับบ้านและรถหรือไม่ก็จะมีเหตุการณ์ที่ต้องใช้จ่ายเงินไปกับบ้านและรถเช่นเดียวกันแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่ามีเงินใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้นมีกินมีใช้นะคะและต่อมาอย่าประมาทในสิ่งที่เตือนก็พอต่อมาในเรื่องของความรักนะคะความรักสำหรับคนโสดในรอบสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะสำหรับคนโสดถึงแม้ว่า อาจจะมีใครบางคนนะคะทำไม่ดีใส่ท่านท่านก็ไม่ถือสาหาความหรอกแต่พยายามควบคุมอารมณ์ให้ได้ก็พอเพราะถ้าท่านนิ่งก็เหมือนกับว่านิ่งมากไม่เหมือนเป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัยแต่ถ้าได้พูดออกไปนี่คำร้ายของท่านนี่เชื่อเฉือนมากๆนะคะเป็นคนที่วาจาเชื่อเฉือนระวังคำคำพูดจะทำร้ายจิตใจคนฟังคนโสดนะคะ ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมสัปดาห์นี้ยังนิ่งๆนะ ถึงแม้ว่ามีคนเข้ามาท่านก็ไม่สนใจหรอกเพราะท่านกำลัง โฟกัสที่อะไรบางอย่างอาจจะโฟกัสที่การทำงานยุ่งงานหรือว่าการหาเงินการที่ท่านนั้นมีความสุขกับคนในครอบครัวมากกว่าสำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วนะคะชีวิตคู่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมีความสุขแต่ว่าระวังอย่างเดียวคิดก่อนที่จะพูดเวลาที่ท่านอยู่กับคู่ครองคนรักนะคะพยายาม พยายามอย่าทำอะไร คือถ้าเขาทำอะไรไม่ถูกใจท่านบ้าง ก็ปล่อยผ่านนะคะเพราะว่าในรอบสัปดาห์นี้ท่านและคู่ครองค่อนข้างที่จะโชคดีช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี มีอยู่บ้างก็แค่ว่าระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องจุกจิกเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ คู่ครองของท่านไม่มีอะไรหรอกแต่ท่านน่ะปากไวใจร้อนบางทีก็พูดอะไรออกไปโดยที่ไม่ได้เจตนานั่นเองนะคะโดยภาพรวมนะคะท่านจะมีเรื่องใจฟูเกิดขึ้น ในเรื่องของ คือถ้าไม่ใช่การงานก็การเงิน แต่จะมีข่าวดีๆเข้ามาในรอบสัปดาห์นี้นั่นเองค่ะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ